เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรองถ่อนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลุกนะให้นั่งขัดสมาธิแตวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้เข้ามือข้างขวาจะดดนิ้วหัวม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบาย ลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับจะไปบีบเปลือกตาจะกดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำจังเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราว่างว่าแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาสยๆี่่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่ง อยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เนือ้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายไปอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเนื้อจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และเป็นต้นทางไปสู่อายตนะทิพานของเราที่พระเจ้าพระาราหัตเริ่มหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ภายหลังจากที่ท่านเห็นภัยในวัฏสงสารท่านก็คลายความผูกพันกับทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ สิ่งมีชีวิตแลอไม่มีชีวิตหรืออะไรก็ตามแม่กระทั่งชีวิตของท่านตอนปลดท่านปล่อยท่านวางไม่ผูกพันกับสิ่งใดทั้งสิ้นแล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้กลางทองเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นอกจากทำใจให้หยุดไอ้นิ่งอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรรับปล่อยชีวิตแล้วชีวิตเป็นที่สุดของทุกสิ่งเมื่อปล่อยได้ใจแทงกระตกศูนย์เข้าไปสู่ข้างในแล้วก็เห็นดวงทมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสใสกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรที่จะละในแล้วไม่มีตำหนิเลยกลมรอบตัวสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยงงวัน ใสเย็นมันแสงจัน์ทในคืนมันเป็นแล้วท่านก็นหยุดใจของท่านไปเรื่อยๆพราบปล่อยชีวิตแล้วในสุดท่านก็เข้าไปเห็นดวงธรรมในดวงํำและก็เห็นกายในกายภายในเห็นกายมดลียดซ่อนอยู่ในกลางกายมรดยา เห็นกายทิพซ้อนอยู่ในการกายมนุษย์ละเอียดเห็นกายลุบภลมซ้อนอยู่ในการกายทิพเห็นกายอรรพภลมซ้อนอยู่ในการกายลุบภลมเห็นกายทำโกตะูซ้อนอยู่ในการกายลุบภลมเห็นกายทำปัสสดาบันซ้อนอยู่ในการกายทำโกตะูเห็นกายทมพระสกิทาคามี ซ้อนอยู่ในกลางกายเปโสดาบันเห็นกายทำพระนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายทำพระสรากิทาคามีแล้วก็เห็นกายทำรหัสซ้อนอยู่ในกลางกายพระนาคามีซ้อนเป็นชั้นชั้นกันเข้าไปกายที่ใหญ่กว่าจะซ้อนอยู่ในกลางกายที่เล็กกว่าที่ซ้อนของใหญ่ซ้อนอยู่ในของเล็กไดา ของใหญ่ละเอียดกว่ากายที่ใหญ่ละเอียดกว่าสิ่งซ่อนอยู่ในกลางกายที่เล็กได้กายที่หยาบกว่าก็จะมีกิเลสอุ้มกัเป็นชั้นๆเงี่ยมไปก็มีชื่อเรียกกันไปต่างๆนั้นนะได้เริ่มตนมีอวิชชาเป็นลักเงาแล้วก็ขยายเป็นโลภะโทสะโมหะ ลาคะโทสะโมหะกามราคานุสัยวิชานุสัยได้เลื่อยไปเลยกระทั่งสังยุตเงต่ำเงสูงยังเป็นต้นกระทั่งถึงกายตามอะหัตผลนั่นแหละจึงหลุดพ้นจากกิเลสอาสจจวะทั้งปวงแล้วก็มีอายตนา,านิพาเนป็นที่ไปใจล่อนจากกิเลส เหมือนเงาะชิ้นเลือกกับเปลือกไม่ติดกันหรือเหมือนมะขามนนั่นแหละในนียกับเปลือกไม่ติดกันล่อนไปเลยหลุดไปเลยหลุดพ้นด้วยหยุดกันนึงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นหยุดนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากหยุดใจได้ก็จะได้บรรลุมรรคผลที่ผ่าน ซึ่งมีอยู่ในตัวของเรานี่แหละไม่ได้อยู่ที่ไหนเพราะว่ามีอยู่ในตัวของทุกคนจึงไม่พ้นสมัยที่จะได้บรรลุมรคนิพพานขึ้นอยู่กับการทำความเพียรสม่ำเสมอต่อเนื่องในทุกกริยาหมดทั้งหลับตาและลืมตาและต้องให้ถูกหลักวิชา ก็อ่อจกรนิ่งอย่างเดียวก็จะเข้าถึงได้ทุกๆคนนี่แหละเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำกิจที่สำคัญคือการดำเนินอรอยตามพระสมมสมริเจา้าและอารหันต์ทั้งหลายที่ท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วทิ้งไว้แต่ความรู้ และเรื่องราวของท่านให้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของเราเมื่อเรามาอยู่ในยุคนี้ราอยู่ในโลกของพระพุทธศาสนาในบุญญาเขตในทราบวัตถุประสงค์ชีวิตแล้วก็ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจในการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งซึ่งเป็นที่สุดแห่งการแสวงหา สิ่งที่เราเคยแสวงหามาก่อนนั้นไม่ใช่คือสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริงแม้ได้มาก็ยังไม่ได้ชื่อว่าสมปรารถนาไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของทรัพย์สินเงินทองอำนาจวรารนาอันใดก็ตามไม่ได้ความพึงพอใจสูงสุดจนกระทั่งไม่อยากได้อะไรอีกเลยมีแต่ได้มาแล้วก็อยากได้เพิ่มขึ้น ได้มา,าหายเหอหาใหม่ได้มาเสียไปกันไปอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เราแสวงหาจริงๆนั้นคือความสุขที่แท้จริงใจที่สาบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอสาาวะนี่แหละเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วต่อจากนี้ไปเราจะได้เริ่มต้นหยุดใจที่ศูนย์กลางกายตานที่เจ็ โดยตรึกระลึกนึกถึงดวงใสๆใสหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งขนาดไหนก็ได้แต่ว่ากลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วอยู่ที่กลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนึกอย่างสบายๆกลายกป็นึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้ต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอให้มีสติสบายและความสม่ำเสมออย่าให้ใจหลุดไปคิดเรื่องอื่นถ้าใจจะหลุดไปคิดเรื่องอื่นเราก็ต้องดึงกลับมานึกถึงเพชรเมร็ดนี้ในกลางท้องใหม่พร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆสบายๆส,สม่ำเสมอว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังให้ดังออกมาจากในกลางทองของเราภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าเราจะพึงพอใจ หรือจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากหยุดใจนิ่งไว้เฉยๆที่กลางกายที่เพชรเม็ดนั้นในกลางท้องของเราถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอหังต่อไปแต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังนันใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ทำความเพียรบ่มเป็นกรณียกิจเครื่องงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ให้ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรกันต่อไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนลูกนาต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ